สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า อย่าตีสองหน้า ท่านผู้ชมครับ กรณีที่พรรคประชาธิปัตย์และสสรปี ห้าสิบ รวมทั้งกลุ่มต่อต้านพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอีกหลายกลุ่ม ได้แถลงคัดค้านและยื่นขอแปรยติในร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองเก้าหนึ่ง ที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการในขณะนี้ เพื่อให้ระบุในร่างรัฐธรรมนูญว่าสสรจะไม่แตะต้องหมวดพระมหากษัตริย์และไม่แตะต้องศาล รวมทั้งองค์กรอิสระนั้น ในด้านหนึ่งน่าจะเป็นเพียงการสร้างภาพว่าตนเป็นผู้จงรักภักดีและหวงแหนปกป้องสถาบัน พร้อมกับเป็นการทับถมฝ่ายตรงข้าม อย่างที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่าบลัฟกันนั่นแหละ แต่ในอีกด้านหนึ่งเห็นได้ชัดว่ามีเจตนาแฝงเร้น ที่จะปกป้องหวงแหนบทบัญญัติที่ละเลยพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์แต่เป็นประโยชน์กับพวกพ้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชอำนาจในการมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งกรรมการในองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งแต่งตั้งไว้โดยคณะรัฐประหารหลังวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อย่างนี้โบราณเขาเรียกว่าตีสองหน้าครับ เพราะหน้าหนึ่งบอกว่าต้องการปกป้องสถาบันศาลและองค์กรอิสระ แต่อีกหน้าหนึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นการปกป้องผลประโยชน์ของพวกพ้องและผู้มีพระคุณที่ร่วมกันก่อการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มากกว่า ท่านผู้ชมครับ พรรคประชาธิปัตย์สสรปี ห้าสิบ หรือแม้แต่องค์กรอิสระบางองค์กรที่ออกมาคัดค้านการตั้งสสรเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ และห้ามสสรแตะต้องหมวดพระมหากษัตริย์นั้น ท่านไม่รู้หรือแกล้งไม่รู้กันแน่ว่าบทบัญญัติมาตรา สองร้อยเก้าสิบเก้า วรรคสอง และมาตรา สามศูนย์หนึ่ง ได้ให้กกต.และปปช.รวมทั้งกรรมการตรวจเงินแผ่นดินที่คณะรัฐประหารตั้งไว้หลังวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดำรงตำแหน่งเป็นกกต.ปปช.และกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งมีอำนาจเต็มตามรัฐธรรมนูญ เป็นเวลา เจ็ด ปี เก้า ปี โดยไม่ต้องทำการสรรหาใหม่ และที่สำคัญโดยไม่ต้องนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้ง นอกจากนั้นสวสรรหาซึ่งได้รับการคัดเลือกจากคณะบุคคลเพียงเจ็ดคน โดยมีบางกลุ่มได้เป็นสวสรรหาเป็นเวลาถึงเก้าปีโดยไม่ต้องนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงแต่งตั้ง ท่านผู้ชมครับ เพียงแค่สองประเด็นนี้เท่านั้น ก็เป็นการยืนยันอย่างชัดเจนว่า ผู้ร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ รวมทั้งคณะรัฐประหารที่อยู่เบื้องหลัง มีเจตนาที่จะละเลยพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์อย่างเห็นได้ชัด นี่หรือพฤติกรรมของผู้ที่อ้างว่าจงรักภักดีและปกป้องสถาบัน ถึงขนาดนำมาอ้างว่าจะต้องรักษารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไว้จนถึงที่สุดราวกับจงอางหวงไข่ก็ไม่ปาน ถามหน่อยเถอะว่า ท่านต้องการรักษาอะไรกันแน่ รักษาผลประโยชน์ของพวกพ้องโดยอ้างสถาบัน หรือว่ารักษาเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ เกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าย้อนเวลาไปประมาณสามปี ก็จะพบข่าวว่าเลขาธิการปปช ได้เคยทำหนังสือถึงราชเลขาธิการเพื่อขอให้นำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงแต่งตั้งกรรมการปปชทั้งเก้าคน ที่ได้รับแต่งตั้งตามประกาศของคณะปฏิรูปการปกครอง ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อให้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ซึ่งภายหลังมีข่าวว่าคณะกรรมการปปชเอง ได้ออกแถลงข่าวในทำนองแก้เกี้ยวว่าเนื่องจากคณะรัฐประหารเป็นรัฐาธิปัตย์ ดังนั้นจึงไม่ต้องมีพระบรมราชโองการแต่งตั้ง ซึ่งอันที่จริงก็เป็นการพูดข้างเดียว โดยที่สาธารณชนไม่มีโอกาสได้รับรู้ว่าแท้ที่จริงนั้นสำนักราชเลขาธิการมีหนังสือตอบกลับมาที่ปปชว่าอย่างไร ท่านผู้ชมครับ นี่ย่อมเป็นการพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการที่พรรคประชาธิปัตย์และองค์กรอิสระทั้งหลายรวมทั้งกลุ่มพลังนอกสภาอื่นๆพากันคัดค้านไม่ให้มีการแตะต้องหมวดพระมหากษัตริย์ศาลและองค์กรอิสระทั้งหลายโดยอ้างว่าไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อคนคนเดียวคือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั้น ถึงวันนี้ก็เห็นชัดแล้วว่าที่พวกเขาไม่ต้องการให้แก้ไม่ต้องการให้แตะนั้นเพื่อใครกันแน่ เพื่อใครถ้าไม่ใช่เพื่อตัวเอง ถามว่าที่ไม่ต้องการให้แก้มาตราสองสามเจ็ดเรื่องยุบพรรค เพราะจะเอาไว้เป็นเครื่องมือให้กกต.และศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคเพื่อไทยอีกใช่หรือไม่ ถามว่าที่ไม่ต้องการให้แก้มาตราหนึ่งเก้าศูนย์และมาตราหกสิบเจ็ดวรรคสอง เรื่องทำหนังสือสัญญากับต่างประเทศและเรื่องสิทธิชุมชนในการรักษาสิ่งแวดล้อม เพราะจะเอาไว้เป็นเครื่องมือให้ศาลปกครองเล่นงานคณะรัฐมนตรีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรต่อไปใช่หรือไม่ ถามว่าที่ไม่ต้องการให้ยกเลิกผู้ตรวจการแผ่นดิน ก็เพราะเอาไว้เป็นเครื่องมือในการเล่นงานนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีฐานไม่ให้ความสำคัญกับประมวลจริยธรรมใช่หรือไม่ ถามว่าที่ไม่ต้องการให้สรรหาองค์กรอิสระใหม่ก็เพราะกลัวว่าไม่มีตัวช่วยเมื่อถึงคราวที่ตัวเองต้องคดียุบพรรคหรือถูกยื่นถอดถอนออกจากตำแหน่งใช่หรือไม่ และถามว่าที่ไม่ต้องการให้แก้มาตราสามศูนย์เก้า ก็เพราะกลัวว่ามรดกบาปของคตส.จะถูกลบล้างไปและกลัวว่าคมช.และพวกที่ร่วมกันก่อการรัฐประหารจะโดนเช็คบินย้อนหลังใช่หรือไม่ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าอย่าตีสองหน้าก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ